สบายดีตอนสวยพี่น้องสองเถามาขุดมันขายอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ยลืมโพสต์รูปนะเฮ้ย ไป
ใคร
ขายมันไง
<coughs> เธอไม่ได้ขาย
<laughs> ฮะ
เธอไม่มีลูกค้าจะเอา เธอจะมาขายทำไม
สั่งได้เด้อพี่น้อง มันสองเถายังหลายเติบอยู่พวกนี้ผู้ ที่
เบิร์ดกูเฮงยังว่าไหลเด้อ
บ้าก้นหมู่บ้านนี่ก็ยังได้หอดสี่โล ก่อนอื่นนะปลูกมันแซงให้ฉันก่อน
บ่เด้อ
ไม่ใช่เสียมข่อยซะ เฮาสิขุดมันขายพี่น้องมื้อนี้
อ้าว เก็บเอามันเบิดเมื่อวานนี่นะ
อันเลอ นี่อันนี้ก็บ่เอานี่นะ อืม มันม่วงเจ้าเนี่ยเจ้าไม่เก็บมันหมดนะน้ำนะ ทำไมเสียงค่อยมันขึ้น ขึ้นจมูก เพี้ย ขุดแล้วไม่เก็บ
นี่มันหมูค่อยมือเล่นกว่าสีนึงกิโม
โนโนโนฉันจะขาย
บ่เด้อ มันคือล็อกแรกล็อกแรกบ่สิมันนี่นะ
จะไปรู้กับเธอไหม เก็บมันโบเบิร์ดพี่น้อง ก็แดดแล้วนะ นะ แต่ว่ามันก็อันนั้นอยู่ได้เนาะเป็นหัวอยู่ได้พูดทางปลูกกันยังอันนั้นอยู่ แล้วก็สิโกนทางนี้ก่อน เพราะว่าทางนี้ มันเป็นหัวหมู่บ้านนี่ก้นแบบ บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง แต่ว่า ความแตกเขิบไม่ใช่เฮ้ยก็ แตกเขิบนะแบบอื้อหือ ร้านว่าเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ คนมาก้นนะหมู่บ้านเนี่ยมึงเนี่ยผม ความแตกเขิบพี่น้อง เห็นอยู่บ่คือแดดแท้คือ เนี่ย เนี่ยเนี่ยแตกเขิบนะแต่บ่หัวสิหัวใหญ่ส่ำใดเนาะ เพีย มันเด้อพี่น้องมันเด้อมันเด้อ บ่หลวงบ่หลาย โลละสามสิบบาทสี่โลร้อย เนาะ บ้านคืมเขาเจ้าขายสามโลร้อย เออเห็นเขาเจ้าโพสต์ขายอยู่ แต่ว่าเฮาน่ะขายสี่โลร้อยพี่น้องพอซื้ออยู่บ่ มันอันเดียวกันเลย อืมเนี่ยเผิงคือหลายเธอเฮ้ย มาน้ำ
อีหยังแม่เพิ่น
เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่เผิงหรือแม่มิม แม่เผิงหรือแม่มิมพี่น้องอุ้ยเผิงเด้อเฮ้ยเผิงได้ เนี่ยแม่เผิง
ตัวใหญ่น่ะเพิ่ง
เผิงนี่เนี่ยแม่เผิงแม่เผิง กระตัวตอนแม่เผิงนี่แหละนี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ยมิมอันนี้นั่น
ใส่ ตัวบักใหญ่หนึ่งนั่นน่ะ ทั้งเผิงทั้งมิมเอ้า มันมาแต่ใส่
บ่ต้องซับนะมันเลยไว้ให้ตุ๋ยเอานะคือมัน
อันเลย
คือมันนั่น
คือมัน
นะ
นะตัวบักใหญ่นี่จะว่ามีอันนะบ่ เขาว่าผึ้ง นะไปเอาตัวอัน ไปเอาตัวมันแตกเขิบใหญ่ๆนั่น เขาอย่าเบิ่งตัวมันแตกเขิบเยอะๆนะ เนาะพี่น้อง อันนี้มันแตกเขิบน้อยๆเอง ใครอยากได้เครื่องมันก็มาเอาเด้อพี่น้องก่อนที่มันสิตุยก่อน
นั่นดิ แมงลงละซ้ำนี่ก็ได้
เออ ถุงมือน่ะอันตัวอัน ตัวมันใส่เบิดมือปกเบิดมือน่ะบ่ใส่บัดนั้นแหละ มือข่อยน่ะมันแตกเพิ่นว่า ตัวมันแมงเขาก็กินเอง
แมงมันก็บ่แดงเท่าไหร่
มันเลียเฉยๆพี่น้องมันบ่แม่นมันเข้าในดอก
<laughs> มันเลียเฉยๆว่าซั่น
แค่มันเลียเฉยๆ
<laughs> ขนาดปูน้ำหลังเนาะอันนี้เนาะ
อืม
แม่งยังเฮาขนาดนี้
นั่นเห็นบ่ขนาด บ่อันบ่ก้น อันนี่เฮ้ยทางพี่ เออนะเออเออเออหัวใหญ่อยู่เด้นะ คันก้นซ่าไปกว่านี้นี่พี่น้องเอ้ย แห้งกัดแมงแห้งกัดสิกินเบิดหัวพุ่นแหละ อันนี้แค่เลียนะ โอ้ยหัวนี้ คือแบบแตกเขิบบ่ได้ใหญ่คือได้แต่ว่าเฮ้ย ถือว่า ถือว่าได้อยู่นะพี่น้องเนาะ รอบก่อนที่เฮาก้นนั่น บ่ บ่อันบ่ใหญ่แต่ว่า เฮาห่างจากมือว่าเฮ้ยทิศหนึ่งบ่
<coughs>
ทิศหนึ่งเลยเนาะ มันก็ขึ้นหัวเลยบัดนี้มันก็ใหญ่ทันที โอ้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 ดี นี่นะแสงหนึ่ง นี่แต่เขิมพี่พี่พี่ ซับซ่านิวซีข่อยนี่ เออเออเออนั่นมุนเบิดแล้วมันข่อยนั่น
เอาอันเลือดมาหมุน
มุนแต่ว่าเฮ้ยเจ้าเห็นมันเหลือนบ่ ไปแต่ปีกแต่จี้บ่พี่น้องเมื่อคืนนี่ อัน มก หรือว่าอบเนาะเพราะว่าอัน ไอ้เฮาอันเฮา
อุ้ยไปละ
เฮาย่างแล้วเฮาเอาอันกะละมังกวบไว้นะพี่น้อง
โอ้ นี่
โอ้ยอ่อนนุ่มนิ่มแบบ ละลายในปากเลยอร่อยทุกคน
ขายอีกแล้วหนึ่ง
เอ้าก็เรื่องจริงก็มันแซ่บนะเมื่อคืนนี้
ขายอีกแล้วหนึ่ง
ส่งให้พี่ปีใหม่ดูอยู่ เนี่ย อืม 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 ดูนี่พี่น้อง
ขนาดดินแข็งนะ คันเป็นดินอ่อน คันคือดินทรายแต่มันน่ะคัก
ขน ขนาดว่าเราไม่ได้ยกร่องนะเนี่ย เนอะเฮ้ย ถ้าเรายกร่องจะขนาดไหนบู <laughs> ปีหน้าปีหน้าพี่น้องเด้อบ่เอื้อสิยกร่อง เพราะว่ามันคันบ่ยกบ่ได้ดอก มันดินมันอันมันแน่นแล้วเด้
คือสิได้แต่ผู้เดียวดอก
ดินมันแน่นแล้วปีหน้าต้องไถยกร่องขึ้น อืม
ไม่เป็นไรเราก็เอาดินมาเข้าใหม่
หรอ เราจะมีเงินซื้อไหมล่ะ อืม มัน มันตัวนี้พี่น้องค่อยแซ่บตัวนี้มันแบบกินแล้วมันอัน อันนะ แบบมันละมุนในปากอะ ปี๊บตัวนี้
คือ ที่จริงหาบอยู่แต่พี่
อืม พี่มันมาลงหัวอยู่พี่
แต่มันบ่ทันใหญ่ มันออกไกลโพด
อืม อืม เนี่ย เผิงหรือมิม เผิงหรือมิมพี่น้อง เผิงหรือมิม
โอ้ย มีแต่หัวเดียวนั่นแหละ
บ้า มันแตกเขิบตั้งไกล จะมาได้หัวเดียวทำไม เนี่ยนะ มันโพดน้ำ ให้มันแตก
นะ มันยังน้อยอยู่
แล้วก็เบ้านะ มาเอาตัวมัน อืม นะ อันนี้มาจากไหนเนี่ย ทำไมแตกเขิบซะขนาดนี้ นั่นหัวมันนะคูลู่อยู่พี่น้อง อืม ฉันขอกินได้ไหมหัวเนี่ย หัวแบบนี้พี่น้องแซ่บคัก
มันเป็นหัวปุ่มๆเนาะ
เออ เนี่ย สิ่งที่ฉันต้องการคือหัวแบบนี้แหละ เพราะว่าเวลาไปมกนะมันสิแบบ
เบิ่ง
แซ่บ มันละมุนอยู่ในปาก แต่ก่อนอื่นบ่าวเอื้อขอไปปลูกมันแซงก่อนนะทุกคน ขอไปปลูกมันแซงก่อนเนอะ สิเอาอันหัวมันแซงไปฝังไว้ก่อนพี่น้อง ใส่ละ เนี่ย เอาอันเนี้ยไปปลูก ไปหาปลูกไว้ข้างกอพงกอไผ่นี่ละ หัวมันมาก จะเป็นให้เราไหมเขามายิงเถิด
พอควัดแล้ว แต่มื้อหน้าจะสิมาควัด
มันขึ้นในหัวเนาะ
มันแก้ว
ทางนี้บ่เป็นตาอยู่ได้หัว มันก็ลงอยู่เลยเนาะแต่ตัวมันอยู่มันยะอยู่ แต่ว่าทางนี้ปลูกน้ำหลัง คนไปคนทางพี่ก่อน นี่พี่น้องทางนี้ อัน ขอยปลูกมันแซงไว้แถว ข้างกอไผ่นี่ แต่ว่าถ้าได้มีน้ำฮดเทื่อดอกพี่น้อง ไหนเอามาดูซิอันไอแตกเขิบมุยุมะยะนะ
มันยังน้อยอยู่บ่
หืม
มันก็บ่น้อยแล้วเนาะ
เฮ้ยน้อยบ่น้อยก็เฮาบ่มีน้ำฮดแล้ว มันจะแมงนะ ไผว่ามันบ่มักน้ำพี่น้อง มักคือกัน อืม ถ้าคุณไม่มีน้ำรดมันมันก็จะแมง นะ พอดีแซ่บซ้ำนี่ หัวบ่ใหญ่ อืม คือตุ้ยว่าสิอั่นเอา เอาเครือไปปลูกอยู่ดอนเพิ่นว่า เนาะดินคลองคือสิเป็นคักเว้ย
อืม
เจ้าว่าบ่ นี่เบิ่งดูนี่ อืม พี่น้อง มันคือแตกเขิบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เหี้ยหัวหนึ่ง
มันเป็นแนวเลอมันจั่งมีงาม
ดินมันแข็ง เนี่ย หัวบ่ใหญ่
ได้หัวเดียว
นี่ดีหัวหนึ่ง
มันดินแน่นพอเนาะ
เช็ด อันนี้บอกจากแมงละ นั่นอยู่ลุ่มบุญ ซ่อนแอบนะ อืม นั่นนั่น
โอ้ยเสียดายดิ เสียดายคือ
บ่ตายดอก
เพื่อนนั่งตุ้ยสิมาเอา
สองหัวน้อยยังหัวหนึ่ง เออ นั่นแหละ หมดแล้ว หมดแล้วนี่นี่นี่ใส่นอนี่นี่เฮ้ยนี่นอนี่ เบิกความแตกเขิบ โผ โผ
ใส่ผู้ผู้ผู้น่ะ
มันอยู่ข้างล่าง มัน
น่ะ
มันอยู่ข้างล่างเรามองไม่เห็น อืม
น่ะ
ดีเฮ้ย นั่นดีมันก็ได้สำนีแล้ว นั่นดีมายุมายะอยู่นั่นดี อืม โอ้เสียมาหัวน้อยแต่ได้ คือบ่ได้หัวโล่งๆ ที่จากหัวสามสี่ห้าหัวน้อย เออดีก็คืออยู่ ตรงเนี้ยว่า ดินแข็งเห็นเนาะพี่น้องนะได้หลายหัวอยู่ อืม นั่นดี เหงาเดียวได้นี่นะ หัวใหญ่ราคาหนึ่งหัวเล็กๆอันนี้แบบราคาหนึ่งนะทุกคน นี่ไง นี่นี่ เอาไปนะ ซ้ำเนี้ยเหรอ อ๋อย สมาแตะเขิบไง
เสียดายเครือมันดิ
มันมีตานี่นี่ข้างข้าง ข้างล่างจน นี่ ฮะคือจะมาแตะเขิบคักเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันตะเลื่อนมาใส่ข่อยกันแล้วกัน อืมอืม อืม
อันแต่คือค่ากันใช้สำนี่
อืม มันอยู่ข้างลุ่มหรือเปล่า จำเนี่ย
ยังน้อยอยู่นั่น
จะมีเอาเคย มีเซอร์นี่ดินี่ ยังน้อยบอก ทั้งแต่ว่าตัวนี้มันปลูกน้ำหลังปูนปลูกก่อนนะปลูก ปลูกก่อนหมู จับซะเนาะ
นี่น้อยนี่
เรียบร้อย ไปไปเอาทางพุ่มมันใหญ่ปะ ใหญ่เหรอ
ถ้าเป็นเครือเก่าที่เราปลูกก่อนมันเป็นแบบนี้ มันแม่งลง
ดีนะโอ้ กินบ่พี่น้อง
สองหัวกระอู
เอาก็โอ้หัวใหญ่เนาะ เสียมเปิดก็ได้
มันคอนกอกแกกกอกแกก
นะ ก็หัวโลงหัวยาง มากินมากินมากิน เออนี่แหละ ต้องได้แบบนี้นะทุกคนมันนะเนี่ย หมดแล้วเหรอ
ตัวนี้ได้สม
ตัวเลย นี่ก็กันแล้ว อันนี้มันขาว
เนาะ
อืม มันขาวนะหัว ไหนที่บอก อ้าวพี่มันขาวอ้าว คือสมจ้ะเฮ้ย
ติ้งมันขาวพี่
แม่นบอก
อืม นี่นะมันขาวนี่
ป้าป้าจะไปคิดกับมัน
ไงเด้อ
ใหญ่นี่สิเลย เข้าในมือนี่ มุนเบิดใช่ไหมเฮ้ย
อืม
เออตัวนี้มันอยากเป็นหัวอยู่ได้เนาะ หนึ่ง เดี๋ยวจะไม่เห็นนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย สอง นี่หัวนี้จะใหญ่ เบิ่งจากดินทุกคน
มือก็ยังเป็นหูเคยอยู่เนาะ
อันนี้จะเป็นหัวยาวๆสี สีขาว เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีอัน
โอ้ย
มันมีใจม่วงเมื่อวานนี่สอดแสดเข้ามาน้อยนึง แต่ว่าไปกินแล้วมันจะเป็นเส้นนิดหน่อยไม่ค่อยอยากไอแซ่บแต่น้ำผัดว่าแซ่บ ไปลุย ตัวนี้คือเกี่ยวแล้ว จะได้หัวไหม ไหน มันเสื่องอยู่ลุ่มผม นี่ เออ
เออ
หัวน้อยๆ มัน กันตัวใดอันเป็นหัวลายนะ จะหัวน้อยพี่น้องคันตัวใดเป็นแบบ ลงดำหัวดำใดนะหัวใหญ่หัวตึง นี่อันนี้ก็ถือว่ากำลังพอดีแซ่บเนาะ เดี๋ยวสองเถากับสิพากันคุดนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันก็ได้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่เอามันญี่ปุ่นมาโมกินนะเฮ้ย จะแซ่บอยู่ หอม หวานพี่น้องมันญี่ปุ่นนะ กิโลละหนึ่งร้อยพี่น้องตัวนั้นนะ มันก็จะเกินอยู่หั่นนะแต่เฮาก็คือสิ คือสิบ่ขายที่เฮ้ยโลละร้อย
เอาขายโลสองร้อย
<laughs> ขายมาสร้างตึกบ่ มันญี่ปุ่นบ่แพงพี่น้อง สามโล สี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยแหละ แต่ว่าส่วนหลายเขาจะปลูกแต่โลหนึ่งก็ห่วยร้อยพุ่นได้เขาขาย ตัวมันญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเบื่อสิพาไปเบิ่งพี่น้องตัวมันญี่ปุ่น แต่ว่ามันปลาบัวก็แซ่บเนาะเฮ้ยมื้อวานนี่ก็ได้ มันม่วงปลาบัวน่ะ ก้นให้ร้านเมื่อวานน่ะหัวบักใหญ่ ลองเบิ่งก่อนนะ ทางใดเฮ้ยขอขุดเมื่อวานเนี่ยมันล่มบัวๆนะ ทางนี้เด้เนาะ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ตรงเนี้ย คือมันม่วง ดินตัวนี้สิเป็นหัวอยู่พี่น้องเพราะว่า มันโค้ง ดินมันโค้งอ่ะ ดินมันเป็นดินล่มๆอ่ะ โอ้ย ถึก หัวมันแล้วหนึ่ง บ่ให้มือแตกบ่ให้มืออันนี้ได้เนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย จับขี้ดินนี่ นี่เห็นอยู่บ่ทุกคน เป็นหัวคากทางนี้นะ ทางนี้เป็นหัวคากเลยนะเฮ้ย ดินมันล่ม ปาดโธ่พี่น้องมาเด้ ปาดหัว ดิสี่หัวผู้เฮ้ย เห็นอยู่บ่พี่น้อง เบิ่ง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 นี่ทุกคน ที่ว่าแตกเขือบบักใหญ่นะนี่เสียมก็ถึงหน่อยนึงมันจะเป็น เป็นมันใจอีด เนี่ยสี่หัวเลย แต่ว่ามันก็สิหัวบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าเมื่อวานนี่ก้นให้ร้านเป็นหัวใหญ่ๆ อืม เอาคือบ่ขาด เนี่ยสีสีอีดสี สีม่วงม่วง ลาบหมกกินแล้วแซ่บ แซ่บคือกันพี่น้องตัวนี้ก็ได้โอ้พี่ ป๊าดหัวใหญ่เติบอยู่ได้ตัวนี้ก็ได้ เออว่าสิบ่ได้เนาะพี่น้อง พัดได้ซื้อ คิดว่าเราจะปลูกมันไม่เป็นนะ นะ จะขุดดินแบบนี้เป็นตาเป็นอยู่นะ ดินมันหล่มเนาะ เนี่ย สรุปว่าได้หาหัวตัวนี้ ตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัวนี้รู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยเอาไปแล้วหนึ่งหัวเบิ่มเริ่มเฮิ่มเลยให้หลาน แต่จะไปดูข้างโน้นอีกเนาะ โอ้ตัวนี้ ป๊าด สมางามเทพี่น้องอันนี้นะ งาม ฉันจะขุดมันม่วงเธอขายแล้วนะนี่ นี่เธอมาดูสิใหญ่มากเลย เพิ่นแซ่บพี่น้องมันม่วงนี่นะ เพิ่นแซ่บ นี่ใหญ่คุรุอยู่ ต้องดูข้างนี้ เนี่ย ดินมันล่มข้างนี้นะ โอ้ยทางก็มี เนี่ย เท้า ใหญ่ค่ะกะลีพี่น้อง แต่ว่ายังมีลูกของเขาอยู่ เนี่ยตรงนี้ เมื่อวานนี่ก็เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องให้ร้านนะ ก็เลยว่า ป้าดโถ สุดยอด จะขุดเครื่องนี้แล้วจะพอ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่ให้ขาย จะไว้กินเอง ไม่ใส่ ไม่ใส่คือเห็นแต่เครือ ไม่ใช่คือบ่เห็นโลหัว แต่เคิร์ฟเล่นๆหรอก ว่าดีๆมีอยู่ อืม ได้เสยเนาะ ไม่คิดว่าจะได้หัวนะเนี่ย พี่ พี่ ตัวนี้หัวจะดกพี่น้อง หัวดกแต่ว่า อาจจะหัวบ่ใหญ่เนาะ เท่ากับว่าหนึ่ง สอง สาม อันนี้สาม แล้วก็จะมาข้างหน้าอีกสอง อุ๊ตรงนี้ก็มีเหรอ เนี่ย สี่ ห้าหกหัว แม่ ได้ใจจริงๆ ไปพอพอพี่น้องมันม่วงเพิ่นนั่น เพิ่งไงผู้ คนขาวเดียวหนึ่งสองสามเงา นี่พี่น้อง มันม่วงบ่อน้ำ อันนี้คือมันที่เราจะขาย เนาะทุกคนพร้อมกิน มีแต่หัวแบบ มันก็สิมีโต แมงเจาะแมงเลียเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเรากำลัง เร่งจะขุดเนาะทุกคน อ่ะนี่ได้กับสองเถากับเสียมลาพัดจากในการขุดมันตอนเช้าไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้กับผู้ ไปเลย บ๊ายบายพี่น้อง มันเอามันไหมครับ